สวัสดีครับ ผมชื่อนายกันทรากร กิจสกุล ระดับชั้น ปวช 1/1 แผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี เสนอสื่อเรียนรู้การบัญชีเบื้องต้น เรื่องการวิเคราะห์รายการค้า การวิเคราะห์รายการค้าจะยึดสมการบัญชี สินทรัพย์เท่ากับหนี้สิน บวกส่วนของเจ้าของ การวิเคราะห์รายการค้า และการบันทึกรายการค้าจะใช้ระบบบัญชีคู่ แบ่งออกเป็น 2 ด้าน คือด้านเดบิต และด้านเครดิต หลักเกณฑ์การวิเคราะห์รายการค้า หมวดที่ 1 สินทรัพย์ เพิ่มด้านเดบิต ลดด้านเครดิต หมวดที่ 2 หนี้สิน เพิ่มด้านเครดิต ลดด้านเดบิต หมวดที่ 3 ส่วนของเจ้าของ เพิ่มด้านเครดิต ลดด้านเดบิต หมวดที่ 4 รายได้ เพิ่มด้านเครดิต ลดด้านเดบิต หมวดที่ 5 ค่าใช้จ่าย เพิ่มด้านเดบิต ลดด้านเครดิต ตัวอย่างการวิเคราะห์รายการค้าตัวอย่างที่ 1 นางสาวกนำเงินสดมาลงทุนในกิจการ ชื่อบัญชี เงินสดและทุน การวิเคราะห์รายการค้า เงินสดอยู่ในหมวดสินทรัพย์ เพิ่มด้านเดบิต ทุนอยู่ในหมวดส่วนของเจ้าของ เพิ่มด้านเครดิต ตัวอย่างที่ 2 ซื้อวัสดุสำนักงานเป็นเงินสด ชื่อบัญชีวัสดุสำนักงาน และเงินสด การวิเคราะห์รายการค้า วัสดุสำนักงานอยู่ในหมวดสินทรัพย์ เพิ่มด้านเดบิต เงินสดอยู่ในหมวดสินทรัพย์ ลดด้านเครดิต ขอบคุณครับ